วางแผนการเงินก่อนเกษียณนะครับ หัวข้อ topic ในวันนี้ตอนนี้อายุ 30 ปีจะเกษียณอีก 60 ปีนะครับ ต้องการใช้เงินเดือนละ 30,000 บาทนะครับ ต้องเตรียมตัวเตรียมเงินอย่างไรที่จะเกษียณนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับ การวางแผนเกษียณเนี่ยมันเป็นเหมือนการวิ่งมาราธอนคือต้องใช้ระยะเวลานะครับ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะวางแผนแล้วได้เงินเกษียณเลยเนี่ยมันไม่ได้นะ มันต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมนะครับ เตรียมเงินเก็บเงินนะครับ เพราะเงินของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ของมนุษย์เงินเดือนมาจากเงินเดือนถูกไหมเพราะนั้นมาจากเงินเดือนเนี่ยมันก็ต้องมีการ เก็บออมไว้ทุกเดือนทุกเดือนเพื่อสะสมใช้นะครับหลังเกษียณ เพราะว่า เวลาเราทำงานน่ะมันมีระยะเวลาโดยประมาณคือ 40 ปี ถ้าเกิดเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 20 นะครับ และไอ้ 40 ปีนี่แหละนะครับ มันไม่ใช่ ทำ 40 ปีแล้วกิน 40 ปี มันทำ 40 ปีแล้วคุณอาจจะอายุยืนไปยัน 80 ก็แสดงว่ามันทำ 40 แล้วก็ต้องกินหลังจากนี้อีก 20 ด้วยนะครับ เพราะนั้นมันก็ต้องเตรียมเงินเตรียมทองเอาไว้ด้วยนะครับ สมมุตินะ อันนี้สมมุติคือถ้าอยู่ 80 นะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ยัน 90 หรืออายุยืนกว่านั้น มันก็ต้องใช้เงินนะ ทุกอย่างใช้เงินหมด เพราะนั้นการวางแผนที่ดีนะครับ เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่อายุน้อยๆ 30 เนี่ยกำลังดีนะครับ ทำไมต้องวางแผนเกษียณนะครับ อย่างที่บอกนะ เพื่อความมั่นคงนะครับของชีวิตเรานั่นเองนะครับ ไปดูกัน ถึงอายุนะครับ เราต้องมาดูกันก่อนว่าเราจะอยู่ประมาณถึงอายุเท่าไหร่นะ โดยประมาณนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราอยู่ถึงเท่าไหร่กันแน่นะครับ ประมาณ 80 แล้วกันนะครับ คราวนี้เราจะเหลือเวลานะครับก่อนเกษียณ นะครับ ที่จะเก็บเงินเท่าไหร่นะครับ มันก็เอาตัวเลข 60 ตั้ง เพราะเราจะเกษียณ 60 ใช่ไหมลบอายุเราตอนนี้ 30 ใช่ไหมนะครับ ลบ 30 เท่ากับ 30 ปีที่เราจะเก็บเต็มๆเลย คราวนี้เรามาเช็คกันก่อนว่า เงินนะครับ เงิน 30,000 บาทนะครับ เงิน เดือนละ 30,000 บาทที่เราจะใช้หลังเกษียณเนี่ยนะครับ มันต้องเตรียมไว้ กี่บาทนะครับ รวมกันเนี่ยนะครับ 20 ปีเนี่ย นะ เพราะว่าเอา 80 ตั้งลบ 60 มันก็เท่ากับ 20 ปีที่เราจะต้องเหลือ หรือเราจะต้องใช้หลังเกษียณที่ไม่มีเงินแล้วนะครับ ก็เอา 30,000 ตั้งคูณ 12 คือคูณแต่ละเดือนก่อนนะครับ เท่ากับ 1 ปีเราต้องเก็บ 360,000 บาท 360,000 บาทคูณ 20 นะครับ เพราะเราจะต้องใช้ไป อีก 20 ปีหลังอายุ 60 ก็เท่ากับ 7,200,000 บาทนะครับ พอได้ตัวเลข 7 ล้านแล้วเราก็จะไปดูกันนะครับ จะรู้ได้อย่างไรว่าต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะครับ7,200,000นะครับลบเงินเก็บก่อนเผื่อว่าตอนนี้เรามีเงินเก็บนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเก็บเยอะขึ้นนะสมมุติถ้าเรามีเงินเก็บอยู่ 300,000 ก็ลบก่อน7,200,000 ลบ 300,000 ก็เท่ากับ6,900,000 นี่คือเงินที่เราจะต้องเก็บจริงๆนะครับ ต้องเก็บอีกกี่เดือนนะครับ นี้เรารู้ไปแล้วนะครับต้องเก็บ อีก30ปีนะครับหรือ360เดือนนะครับเราก็เอา6,900,000นั่นแหละตั้งนะครับหาร360เดือนนะครับเพราะเราเก็บอีก30ปีใช่ไหมตกเดือนละ 19,900 ใน 19,166 บาท66 สตางค์ นะครับเงินตัวนี้ 19,166 บาท66 สตางค์ ถามว่าเงินตัวนี้ นะครับไหวไหม ต้องบอกก่อนว่าไหวไหมนะครับ ถ้ารู้สึกว่าหนักไม่ไหวนะครับมันก็มีวิธีอยู่นะเราไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะ มีทางไหนบ้างที่จะลดการเก็บเงินนะครับมาดูกัน 1. บำนาญประกันสังคมเพราะนั้นเราต้องคำนวณนะว่าเมื่อถึงวันนั้นน่ะเราจะสะสมเงินบำนาญนะครับประมาณกี่ปีแล้วฐานเงินสมทบมันเท่าไหร่ และเราจะได้บำนาญเท่าไหร่นะครับเพราะบำนาญเนี่ยมันได้ทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมมันก็สามารถที่จะมาหักเงินที่เราจำเป็นจะต้องเก็บไว้ได้นะครับ 2. เงินเกษียณอายุของบริษัท เวลาเราอายุครบ60อันนี้พูดติ้งต่างว่าเราทำงานแบบจนเกษียณเลยนะ เงินเกษียณบริษัทจะให้เงินเกษียณตามอายุงานของคุณถ้าคุณอยู่หรือทำงาน ยิ่งนาน คุณยิ่งได้อายุเกษียณคุณยิ่งได้วันนะครับ ยิ่งเยอะนะครับอย่างเช่นอายุเกษียณสูงสุด20ปีเนี่ยนะครับได้400วันนะ400วันเลยนะครับ ซึ่ง400วันเนี่ยเขาจะเอานะครับเงิน เดือนล่าสุดนะครับแล้วก็หารเป็นรายวันก่อนนะครับแล้วก็เอาวันคูณไป มันก็จะได้เงินเกษียณเป็นเงินก้อนนะครับอีกหนึ่งก้อนนะ เสร็จแล้วเงินสำรองเลี้ยงชีพถ้าคุณมีเงิน Provident Fund เงินสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนะครับเป็นเงินก้อนใหญ่เลยสะสมกับบริษัทไว้นานเลย เงินก้อนนั้นนะครับคุณก็จะได้แล้วก็นำมันมา เสร็จแล้วก็ประกันชีวิตหรือประกันเงินออมที่มันจะถึงระยะเวลาที่จะต้อง จ่ายกลับมาให้คุณ เงินพวกนี้สามารถไปนำไปลดหย่อนนะครับนำไปลบนะครับกับเงินที่ควรจะต้องเก็บได้ เพราะนั้นเราก็จะต้องเอาเงินพวกนี้ ไปรวมในอยู่ในส่วนของเงินเก็บของเรานะครับเงินเก็บเท่า 300,000 ใช่ไหมเริ่มต้น 300,000 มารวมกับเงินพวกนี้นะครับ แล้วไปลบเงินที่จำเป็นนะครับหารไป นะครับหารใหม่ก็เท่ากับเงิน ที่เราจะ เก็บแต่ละเดือนก็จะลดน้อยลงนะครับลดน้อยลงนั่นเอง นะ อันนี้คือเงินบำนาญ นะครับ อันนี้ฐานสูงสุดเลยนะผมยึดฐานสูงสุดเพราะนั้นก็ต้องดูว่าคุณได้เท่าไหร่แล้วก็มาลบกันวิธีการเนี่ยมันจะลบแบบนี้นะ สมมุตินะครับได้เดือนละ 4,800 นะครับเอา 19,166 บาท 66 สตางค์ลบ 4,800 ก็เท่ากับ 14,366 บาทที่จะต้องเก็บเพิ่มนะครับ สมมุติเรามีเงิน ก้อนนะครับที่จะได้รับนะครับตอนเกษียณเอาเงินก้อนนั่นแหละมาลบอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้ คือบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ตรงเป๊ะอย่างที่เราคิดในวันนี้เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต อย่างเงินก้อนเงินอะไรพวกเนี้ยจริงๆผมไม่อยากให้เอามาคิดรวมนะเอาให้มันเป็นเงินแยกแล้วกัน นะไอ้ที่มันมองแล้วมันมีความน่าจะเป็นที่จะ ไอ้นี่มากกว่าเนี่ยคือเงินประกันสังคมบำนาญประกันสังคม ส่วนจำพวกเงิน เกษียณอายุบางทีเราไม่แน่ไม่นอนไงเพราะมันเหลือระยะเวลาอีก30ปีใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเราจะเกษียณที่บริษัทนี้หรือเปล่าไง เพราะนั้นเมื่อมันไม่รู้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนจริงๆเมื่อไม่แน่ไม่นอนเราเอามาคิดณปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้เกิด ความคลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ตรง เพราะนั้นเรา ไม่ควรเอามาคิดไอ้ประกันสังคมเนี่ยลองเอามาคิดได้นะครับ แต่ประกันสังคมก็เป็นเรื่องของอนาคตเหมือนกันนะ พวกเงินสำรองเลี้ยงชีพอะไรพวกนี้เรื่องของอนาคตเพราะนั้นวิธีการของเราเนี่ย เมื่อเราตั้งเป้าไว้นะครับ 19,166 บาทเนี่ย เราก็ต้องพยายามเก็บให้ได้เท่านี้อาจจะหางานเสริมงานพิเศษงานอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมทำก็ได้เพื่อให้ได้ยอ
น่าเกลียดมาก
ดประมาณนี้นะครับลองทำดู นะเพื่อให้ยอดประมาณนี้
เข้าไปกลางยันห้อง รถเขาเข้าเขาออกไปจอดตรงนั้นได้ไง
นะ เพื่อยอดประมาณนี้เพราะนั้นลองดูนะครับ คราวนี้ถ้ามองว่ามันเก็บไม่ได้จริงๆทำยังไงก็ลด จำนวนเดือนลดนะครับ จำนวนความต้องการของการใช้แต่ละเดือนลงไปนะครับเพราะว่าถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องลด ความต้องการจากใช้เดือนละ 30,000 บาท อาจจะเป็น 20,000 อาจจะเป็น 15,000 อะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องลดความต้องการเป็นธรรมดาหรือ ในตอนบั้นปลายมันมีทรัพย์สินอะไรไหม ที่จะ return ออกมาเป็นเงินสดใช้ในยามบั้นปลายได้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะวางแผนการเงินเพื่อไม่ต้องพึ่งลูกพึ่งหลานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทุ่มเทนะมันไม่ใช่เรื่องแบบง่ายๆแล้วก็ทำได้เลยในเร็ววัน มันต้องอาศัยระยะเวลาในการเก็บหอมรอมริบนะครับในแต่ละเดือน แล้วก็เพิ่มพูนในแต่ละเดือน เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่ใช้ระยะเวลายาวนานจะมาวางแผนปุ๊บปั๊บแล้วเกษียณหรืออายุ50แล้วมาวางแผนเกษียณบางทีมันไม่ทันนะ มันไม่ คือ จะบอกว่าไม่ทันก็ไม่ได้มันก็ยังเหลือเวลา5ปีแต่มันเหลือเวลาน้อยเกินไปที่จะเตรียมพร้อมอะไรให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับก็คือผมมองว่ามันเกือบจะสายแล้วแต่ทุกๆครั้งนะครับในการ เกษียณหรือวางแผนเกษียณมันไม่มีทางสาย ให้พูดอย่างนี้ดีกว่ามันไม่มีทางสายเลยถ้าเราจะคิดได้นะครับแต่ถ้าคิดไวมันก็จะเตรียมพร้อม ไม่หนักไง คือถ้าเกิดไปเตรียมพร้อมตอน5ปีก่อนเกษียณเนี่ยมันต้องเก็บเงินแต่ละเดือนแบบมหาศาล เก็บเงินแต่ละเดือนเยอะมากนะครับ ซึ่ง มัน ไม่ไหวจริงๆนะครับมันไม่ไหวนะ เพราะนั้น เราวางแผนแบบนี้นะครับแล้วเราวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะครับดีกว่า ก็ลองวางแผนดูนะครับแผนจะผิดจะพลาดไม่เป็นไรนะครับคือเราวางแผนเอาไว้ก่อนและเตรียมพร้อมไว้ก่อนจะดีมันจะเห็นว่าเฮ้ยเราต้องเก็บเงินถึงขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งที่ผ่านมาเราไม่เคยเก็บเงินเลยนะ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเว้ย เงินประมาณนี้เลยนี่หว่าอันนี้ยังไม่รวมถึง ในเรื่องของ ในระหว่างทางที่เก็บเงินหรือเอาเงินไปลงทุนเพื่อต่อยอดนะอันนี้เรายังไม่พูดถึงเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง เก็บเงินให้ได้ก่อนแล้วก็เข้าใจก่อนส่วนจะเอาไปต่อยอดเพื่อลดทอน นะครับความต้องการก็ถือว่าเป็น อีกเรื่องหนึ่งนะหรือเอาไปต่อยอดเพื่อเป็นโบนัสนะครับจากเดิมเนี่ยตั้งไว้ใช้เดือนละ 30,000 ปรากฏว่าเก็บได้จริงแล้วก็เอาไปลงทุนแล้วผลตอบแทนมันมาได้เกิน 30,000 ก็นั่นคือโบนัสที่คุณจะใช้ นะครับแล้วก็ตอนเกษียณเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ถึง 30,000 ก็ได้แต่เตรียมพร้อมไว้ก่อนคือเผื่อเหลือเผื่อขาดแหละนะครับ ดีที่สุดคือ 1 ยังไม่ตายแต่มีเงินเหลือใช้นะครับร้ายที่สุดเลยคือยังไม่ตายแต่เงินไม่เหลือแล้ว อันนี้ลำบากเลยนะเพราะนั้นเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน นะครับก็จะดี ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับและกลับมาพบกันอีกนะครับเรื่องการวางแผนเกษียณวางแผนทางการเงินนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย